ครอบครัวหนึ่งออกเดินทางเพื่อพักผ่อนบนเกาะสวย แต่สิ่งที่พวกเขาคิดว่าจะเป็นทริปในฝันกลับกลายเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยความลึกลับ และการรอคอย ภรรยาต้องเลี้ยงลูกสองคนด้วยความเข้มแข็งเมื่อสามีและสาวใช้หายไป เธอจะทำอย่างไรเมื่อพบความจริง การตัดสินใจของเธอจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล ติดตามเรื่องราวสุดซึ้งนี้จนจบเพื่อรู้ว่าความรักและความเข้มแข็งแท้จริงเป็นอย่างไร เรื่องทริปครอบครัวบนเกาะลึกลับ ครอบครัวหนึ่งประกอบด้วยสามีภรรยาลูกสองคนและสาวใช้ได้เดินทางไปพักผ่อนบนเกาะห่างไกล เริ่มต้นด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะและบรรยากาศที่อบอุ่น ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นทริปในฝัน เมื่อเดินทางมาถึงพวกเขาตื่นตาตื่นใจกับความสวยงาม น้ำทะเลใสท้องฟ้าสีครามและชายหาดทรายขาว เด็กๆวิ่งเล่นอย่างสนุกสนาน สาวใช้คอยช่วยดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อย แต่พอค่ำคืนแรกมาถึง พวกเขาพบว่าเส้นทางกลับไปยังเมืองของตนเหมือนจะหายไป แผนที่ไม่แม่นยำสัญญาณโทรศัพท์ขาดหาย ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัดผิดปกติ ภรรยารู้สึกวิตกกังวล แต่พยายามเข้มแข็งเพื่อดูแลลูกทั้งสอง เธอจัดเตรียมอาหารทำความสะอาดที่พัก และคอยปลอบประโลมลูกให้ไม่กลัว เวลาผ่านไปหลายวัน สาวใช้ก็เริ่มหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ภรรยาคิดว่าสาวใช้อาจเจออันตรายหรือเสียชีวิตแล้ว แต่เธอยังคงอดทนพยายามจัดชีวิตบนเกาะให้ครอบครัวอยู่รอด วันเวลาผ่านไปหลายเดือน ภรรยาคิดว่าตัวเองสูญเสียสามีและสาวใช้ไปแล้ว ความโดดเดี่ยวทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น เธอสร้างบ้านเล็กๆริมชายหาด เลี้ยงลูกๆด้วยความรักและความตั้งใจ แต่ในความเงียบสงัด เธอสังเกตเห็นร่องรอยบางอย่าง อาหารบางจานหายไปเสียงเล็กๆของคนอยู่ไกลๆ และในที่สุด เธอได้พบความจริง สามีและสาวใช้ไม่ได้เสียชีวิต พวกเขาแอบอยู่บนใช้ชีวิตแยกจากครอบครัว ทำให้ภรรยาต้องอยู่คนเดียวเลี้ยงลูก ความรู้สึกผสมผสานระหว่างความโล่งใจและความเจ็บปวด เธอเห็นว่าชีวิตของพวกเขาแตกต่างจากชีวิตของเธอ และเธอรู้สึกว่า เธอต้องตัดสินใจ หลังจากใช้เวลาคิดอยู่หลายวัน ภรรยาตัดสินใจออกเดินทางหาทางกลับฝั่ง เธอพาเด็กๆผ่านป่ารกชัฏและเส้นทางลำบากจนพบทางออกจากเกาะ แต่ก่อนที่จะกลับเมือง เธอมองไปที่สามีและสาวใช้ที่อยู่ห่างๆ พวกเขาสบตากันแต่เธอไม่พูดอะไร เธอรับรู้ในใจว่า ชีวิตของพวกเขาเป็นของพวกเขา และชีวิตของเธอเป็นของเธอและลูกๆ เธอเลือกที่จะเดินจากไป ไม่พยายามดึงใครกลับไป และพาเด็กๆกลับสู่บ้านของตัวเองอย่างปลอดภัย บนฝั่งแผ่นดินใหญ่ เด็กๆวิ่งเล่นอย่างร่าเริง ภรรยานั่งมองทะเลรู้สึกสงบและเข้มแข็ง เธอเข้าใจว่าการปล่อยให้ใครสักคนใช้ชีวิตของตัวเอง คือการรักอย่างแท้จริง เมื่อภรรยาเริ่มพาลูกๆเดินทางกลับฝั่ง ทุกก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ป่าที่รกชัฏเหมือนจะกักเก็บความลับของเกาะไว้ ลมพัดเบาๆพัดใบไม้กรอบๆใต้เท้า เด็กๆยังคงหัวเราะเล่นแต่อาจจะรู้สึกถึงความตึงเครียดบางอย่าง ระหว่างทางเธอเห็นสัญญาณร่องรอยของสามีและสาวใช้ พวกเขาอยู่ไกลๆ กำลังทำงานบ้านเล็กๆของตัวเอง และใช้ชีวิตเหมือนเดิมแต่แยกจากเธอ หัวใจเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ความโล่งใจที่พวกเขาปลอดภัย แต่ก็มีความเจ็บปวดที่พวกเขาเลือกชีวิตแบบแยกจากครอบครัว เธอถอนหายใจลึกๆแล้วก้าวต่อไป กลางป่ามีสะพานไม้เล็กๆข้ามลำธารน้ำใส เด็กๆตื่นเต้นที่จะได้ข้าม เธอจับมือพวกเขาแน่น ก้าวทีละขั้นอย่างระมัดระวัง ลำธารสะท้อนแสงอาทิตย์อ่อนๆ และทำให้เธอรู้สึกถึงความหวังเล็กๆที่ใกล้ฝั่ง หลังจากเดินทางหลายชั่วโมง พวกเขาเห็นแผ่นดินใหญ่โผล่ขึ้น บ้านและเมืองของเธอเริ่มอยู่ในสายตา เด็กๆวิ่งเข้าหาเธอด้วยความตื่นเต้น เธอยิ้มแม้หัวใจยังคงรู้สึกเหนื่อยและอ่อนล้า ระหว่างนั้นเธอหันกลับไปมองเกาะอีกครั้ง เห็นสามีและสาวใช้กำลังมองมาที่เธอจากระยะไกล พวกเขาไม่ได้เข้ามาหา แต่สายตาที่สบกันบ่งบอกถึงความเข้าใจ ไม่มีคำพูดใดๆถูกพูด เพราะเธอรู้แล้วว่า บางชีวิตควรปล่อยให้เป็นไปตามทางของตัวเอง เมื่อถึงบ้าน ภรรยาจัดบ้านให้ลูกๆ ทำอาหารให้พวกเขากิน เล่าเรื่องราวที่เจอระหว่างทาง แม้จะไม่บอกถึงความจริงทั้งหมด แต่เด็กๆก็รู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย วันเวลาเดินไป ชีวิตกลับมาสู่ความปกติ แต่ความทรงจำบนเกาะยังอยู่ในใจเธอ เป็นบทเรียนเกี่ยวกับความอดทนความเข้มแข็ง และการตัดสินใจเพื่ออนาคตของลูก ภรรยาเรียนรู้ว่า ความรักไม่ได้หมายความว่าต้องพยายามควบคุมทุกคน บางครั้ง การรักจริงคือการปล่อยให้ใครบางคนใช้ชีวิตของเขาเอง และนำความสุขและความสงบกลับมาสู่ชีวิตของตัวเองและครอบครัว แม้ว่าเกาะลึกลับและความทรงจำของมันจะยังอยู่ในใจ เธอก็รู้สึกเข้มแข็งและสงบ พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกๆ เต็มไปด้วยความรักความหวัง และความเชื่อมั่นในวันข้างหน้า จบเรื่องแบบอบอุ่นและมีความหวัง ครอบครัวเดินทางผ่านป่ารกชัฏ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เด็กๆยังคงวิ่งเล่นอยู่บ้างแต่บางครั้งก็หยุดมองรอบตัวด้วยความสงสัย ลมพัดใบไม้กรอบกรอบใต้เท้า กลิ่นดินและความชื้นจากป่าทำให้ภรรยารู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลง เธอคิดถึงสามีและสาวใช้ที่อยู่บนเกาะ ความคิดถึงผสมกับความสงสัยและความเจ็บปวด เธอพยายามไม่ให้เด็กๆสังเกตเห็น แต่บางครั้งรอยยิ้มของเธอก็สั่นไหวด้วยความคิดถึง พวกเขาพบลำธารน้ำใส เด็กๆตื่นเต้นกับการได้เห็นปลาเล็กๆว่ายน้ำ ภรรยาจับมือเด็กๆแน่น สอนให้ก้าวข้ามหินอย่างระมัดระวัง เสียงน้ำไหลเย็นและเสียงนกร้องช่วยให้หัวใจเธอสงบขึ้นบ้าง กลางป่ามีต้นไม้ใหญ่ที่โค้งลงเป็นทางลอด ร่มเงาของใบไม้คลุมลงมาทำให้เกิดความมืดบางส่วน ภรรยารู้สึกเหมือนเวลาและโลกทั้งใบหยุดเคลื่อนไหว เธอได้ยินเสียงเด็กๆพูดคุยหัวเราะเบาๆ แต่หัวใจของเธอยังเต้นแรง ความคิดถึงสามีและสาวใช้วนอยู่ในหัวอย่างไม่จบ หลังจากเดินทางผ่านป่าและลำธาร พวกเขาเห็นแผ่นดินใหญ่ใกล้เข้ามา บ้านและเมืองของเธอเริ่มอยู่ในสายตา เด็กๆตื่นเต้นและวิ่งเข้าหาเธอด้วยรอยยิ้ม ภรรยารู้สึกโล่งใจแต่หัวใจยังเต็มไปด้วยความคิดถึง ก่อนที่จะถึงเมือง เธอหันกลับไปมองเกาะอีกครั้ง เห็นสามีและสาวใช้ยืนอยู่ห่างๆ พวกเขาไม่ได้เข้ามาหา แต่สายตาที่สบกันแสดงถึงความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้คำพูด เธอรู้แล้วว่า บางชีวิตควรปล่อยให้เป็นไปตามทางของเขาเอง เมื่อถึงบ้าน เธอเริ่มจัดบ้านให้ลูกๆ จัดห้องให้เป็นระเบียบทำอาหารให้พวกเขากิน เด็กๆรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย แม้เธอจะไม่เล่าความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับกับ แต่เธอเลือกเล่าเป็นเรื่องการผจญภัยเล็กๆที่น่าตื่นเต้น เพื่อให้เด็กๆรู้สึกสนุกและปลอดภัย วันเวลาผ่านไป ภรรยาพาลูกๆกลับไปเรียนและทำกิจวัตรประจำวัน เธอเรียนรู้ที่จะเข้มแข็งและปรับตัว แม้ว่าความทรงจำบนจะยังคงอยู่ แต่เธอเลือกที่จะโฟกัสที่ปัจจุบันและอนาคตของลูกๆ เธอคิดถึงสามีและสาวใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่รู้ว่าพวกเขามีชีวิตของตัวเอง และเธอไม่สามารถบังคับหรือเปลี่ยนทางเลือกของพวกเขาได้ ความรักแท้คือการยอมรับและปล่อยให้คนที่เรารักมีความสุขในแบบของเขาเอง มีหลายวันที่เธอนั่งมองทะเลจากหน้าต่างบ้าน คิดถึงช่วงเวลาบนเกาะ แต่ไม่รู้สึกกลัว ความทรงจำเหล่านั้นกลายเป็นบทเรียนชีวิต สอนให้เธอเข้มแข็งและชัดเจนในสิ่งที่สำคัญที่สุด เด็กๆวิ่งเล่นบนสนามหลังบ้าน เสียงหัวเราะของพวกเขาเติมเต็มหัวใจเธอ ภรรยาเห็นรอยยิ้มของลูกๆและรู้สึกสงบ รู้แล้วว่าการตัดสินใจปล่อยใครสักคนไว้บนเกาะคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน เธอเลือกอนาคตของเธอและลูกๆอย่างชัดเจน และก้าวต่อไปด้วยความรักความหวังและความเข้มแข็ง ในที่สุด ชีวิตกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่ความทรงจำของเกาะและบทเรียนชีวิตยังคงอยู่ในใจ ภรรยาเรียนรู้ว่าการอยู่รอดไม่ได้หมายความแค่ร่างกาย แต่หมายถึงจิตใจและการตัดสินใจเพื่อความสุขของคนที่เรารัก จบเรื่องแบบอบอุ่นลึกซึ้งและมีความหวัง ครอบครัวเดินทางผ่านป่ารกชัฏ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เด็กๆวิ่งเล่นแต่หยุดหันมามองรอบตัวเป็นครั้งคราว เสียงใบไม้กรอบกรอบใต้เท้า และกลิ่นดินชื้นจากป่าทำให้ภรรยารู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าลง หัวใจของเธอยังเต้นแรงด้วยความกังวล ในระหว่างทาง เธอเห็นสัญญาณของสามีและสาวใช้ที่อยู่ห่างออกไป พวกเขาดูเหมือนจะใช้ชีวิตแบบสงบแต่แยกจากครอบครัว ความคิดถึงและความเจ็บปวดผสมผสานกันในใจเธอ แต่เธอยังต้องเข้มแข็งเพื่อดูแลลูกๆ พวกเขาผ่านลำธารน้ำใสและสะพานไม้เก่า เด็กๆหยุดมองปลาเล็กๆ และเล่นน้ำเบาๆ ภรรยาจับมือพวกเขาแน่น สอนให้ก้าวข้ามหินและโคลนอย่างระมัดระวัง ทุกเสียงน้ำไหลและนกร้องทำให้เธอสงบใจบ้าง กลางป่ามีต้นไม้ใหญ่ที่โค้งลงเป็นทางลอด ร่มเงาของใบไม้คลุมลงมาเป็นความมืดบางส่วน เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดชั่วคราว แต่หัวใจเธอยังเต็มไปด้วยความคิดถึงสามีและสาวใช้ ระหว่างทาง เธอพบดอกไม้ป่าหลากสี กลิ่นหอมอ่อนๆช่วยให้เธอรู้สึกสดชื่น เด็กๆเริ่มถามถึงบ้านและเมืองของพวกเขา ภรรยายิ้มและเล่าเรื่องราวเล็กๆของเกาะ เพื่อให้ลูกๆรู้สึกสนุกและลืมความเหน็ดเหนื่อย หลายวันผ่านไป พวกเขาเริ่มเห็นแผ่นดินใหญ่ใกล้เข้ามา บ้านเมืองของเธอปรากฏชัดขึ้น เด็กๆตื่นเต้นและวิ่งเข้าไปหา ภรรยารู้สึกโล่งใจแต่ความคิดถึงและความเจ็บปวดยังคงอยู่ในใจ ก่อนจะเมือง เธอหันกลับไปมองเกาะอีกครั้ง เห็นสามีและสาวใช้ยืนอยู่ห่างๆ พวกเขาไม่ได้เข้ามาหา แต่สายตาที่สบกันแสดงถึงความเข้าใจโดยไม่ต้องพูด เธอรับรู้แล้วว่าบางชีวิตควรปล่อยให้เป็นไปตามทางของตัวเอง เมื่อถึงบ้าน ภรรยาจัดบ้านให้ลูกๆ ทำอาหารให้พวกเขากิน เล่าเรื่องราวการผจญภัยเล็กๆ เพื่อให้ลูกๆรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย แม้จะไม่บอกความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับกับ วันเวลาผ่านไป ชีวิตเริ่มกลับสู่ความปกติ แต่ภรรยาไม่เคยลืมบทเรียนบนเกาะ เธอเรียนรู้ว่าความเข้มแข็งและความอดทน คือสิ่งที่ช่วยให้เธอเลี้ยงลูกๆได้อย่างดีที่สุด บางครั้งเธอนั่งมองทะเล คิดถึงสามีและสาวใช้ แต่ไม่รู้สึกเสียใจ เพราะเธอรู้ว่าพวกเขาเลือกทางชีวิตของตัวเอง และเธอเลือกทางของเธอและลูกๆ เด็กๆวิ่งเล่นบนสนามหลังบ้าน เสียงหัวเราะของพวกเขาเติมเต็มหัวใจเธอ เธอยิ้มอย่างสงบ รู้แล้วว่าการตัดสินใจปล่อยใครสักคนไว้บนเกาะคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน และความรักแท้คือการยอมรับและปล่อยให้คนที่เรารักมีความสุขในแบบของเขาเอง หลายเดือนผ่านไป ภรรยาและลูกๆเริ่มทำกิจกรรมร่วมกัน ไปเที่ยวสวนสาธารณะ ทำอาหารด้วยกัน และสร้างความทรงจำใหม่ๆ ชีวิตของพวกเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความทรงจำบนเกาะกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่สอนให้เข้มแข็ง ภรรยาเรียนรู้ว่า การอยู่รอดไม่ได้หมายถึงร่างกายเท่านั้น แต่หมายถึงจิตใจการตัดสินใจและการสร้างอนาคตที่ดีสำหรับคนที่เรารัก เธอใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งและสงบ พร้อมทั้งความรักความหวังและความเชื่อมั่นในวันข้างหน้า จบเรื่องแบบยาวลึกซึ้งอบอุ่นและเต็มไปด้วยความหวัง เมื่อทุกสิ่งกลับสู่ความสงบ ภรรยานั่งอยู่ริมระเบียงบ้านมองทะเลที่ทอดยาวไกลสุดสายตา สายลมอ่อนๆพัดผ่านผมและใบหน้า แสงอาทิตย์ยามเย็นสะท้อนบนผิวน้ำเป็นประกายอ่อนๆ เด็กๆวิ่งเล่นรอบบ้านด้วยรอยยิ้มสดใส หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความสงบที่หาไม่ได้จากที่ไหน เธอรู้แล้วว่าความรักไม่ได้หมายถึงการครอบครอง แต่หมายถึงการปล่อยให้ทุกชีวิตได้ใช้เส้นทางของตัวเอง เธอหันไปมองลูกๆ ลูบผมเบาๆและกระซิบว่า เรามีชีวิตของเราเราจะเติบโตไปด้วยกัน และไม่มีใครสามารถพรากความสุขของเราได้ สายตาของเธอส่องประกายแห่งความหวัง รอยยิ้มของเธอสื่อถึงความเข้มแข็งและความรัก ทุกความทรงจำจากเกาะลึกลับกลายเป็นบทเรียนอันทรงคุณค่า สอนให้เธอรู้จักความอดทนความเข้มแข็ง และการตัดสินใจเพื่อความสุขของคนที่รัก เมื่อลมเย็นพัดผ่าน เธอรู้สึกว่าอนาคตกำลังรออยู่ เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ และแม้บางสิ่งจะสูญหายไป ชีวิตของเธอและลูกๆจะยังคงเดินหน้าต่อไปอย่างงดงาม ในที่สุด เธอได้พบความสงบและความสุข ไม่ใช่เพราะทุกสิ่งกลับมาเหมือนเดิม แต่เพราะเธอเลือกชีวิตของตัวเอง และสร้างโลกเล็กๆ ของความรักความอบอุ่น และความหวังให้กับลูกๆอย่างแท้จริง จบเรื่องอย่างงดงามมีความหวัง และเต็มไปด้วยความรัก